สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Thai New Podcast วันนี้เราจะพูดถึงบทความร้อนแรงจากสำนักข่าว Thai Post เขียนโดยเปลวสีเงิน ที่ถูกนำมาพูดถึงในช่อง YouTube โดยบทความนี้ได้วิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรงต่อฮุนเซนและฮุนมาเนตพร้อมระบุว่ากัมพูชากำลังเผชิญกับความเสื่อมถอยของชาติจากความตึงเครียดชายแดนกับประเทศไทยและปัญหาเศรษฐกิจภายใน ผู้เขียนยังชี้ให้เห็นถึงการเปลี่ยนสีผมของนายกรัฐมนตรีฮุนมาเนตว่าเป็นสัญญาณของความเครียดอย่างหนักที่รัฐบาลกัมพูชากำลังแบกรับอยู่ บทความยังกล่าวถึงมาตรการคว่ำบาตรจากนานาชาติที่มุ่งเป้าไปยังกลุ่มคนใกล้ชิดของฮุนเซน เช่น เฉิน จื่อ ซึ่งส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อระบบการเงินของกัมพูชา จนเศรษฐกิจทรุดหนักและประชาชนต้องเผชิญกับความยากจน ขณะเดียวกันประเทศไทยได้ยืนยันว่าจะปิดด่านชายแดนต่อไปจนกว่ากัมพูชาจะยอมรับเงื่อนไขที่รัฐบาลไทยกำหนด และปฏิเสธคำขู่ใช้กำลังจากฝั่งกัมพูชา โดยไทยยืนยันว่าเป็นการทวงคืนดินแดนที่ถูกบุกรุก เรื่องนี้สะท้อนถึงความตึงเครียดทางการเมืองและเศรษฐกิจในภูมิภาคที่กำลังปะทุขึ้นอย่างต่อเนื่อง อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และเปิดการแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดข่าวสารสำคัญใน Thai New Podcast
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องที่น่าสนใจมากเรื่องหนึ่งนะคะ เกี่ยวกับสถานการณ์ในกัมพูชา แล้วก็ความสัมพันธ์กับประเทศไทยเรานี่แหละค่ะ เราจะอ้างอิงกับมุมมองของคอลัมน์เปลวสีเงินในไทยโพสต์นะคะ ชื่อหัวข้อค่อนข้างแรงนิดนึงเขมร สิ้นชาติ ฮุนเซน ต้องบอกก่อนเลยว่าคอลัมน์นี้เอ่อความเห็นค่อนข้างเข้มข้นนะคะ แล้วก็มีมุมมองที่เฉพาะตัวชัดเจนมาก ภารกิจของเราวันนี้ก็คือจะมาสำรวจ แล้วก็ทำความเข้าใจเนื้อหาหลักๆ ที่ผู้เขียนเขานำเสนอค่ะ ทั้งเรื่องแรงกดดันต่างๆ ที่ผู้นำกัมพูชากำลังเจอ ตามที่คอลัมน์นี้เขาว่าไว้นะคะ แล้วก็เรื่องความตึงเครียดแถวๆชายแดนด้วย
ครับ ก็ถือเป็นมุมมองหนึ่งที่น่าสนใจนะครับในการทำความเข้าใจสถานการณ์ที่เอ่อค่อนข้างซับซ้อนแบบนี้ เนื้อหาในคอลัมน์เนี่ยเขาเชื่อมโยงทั้งเรื่องการเมือง เศรษฐกิจ แล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเข้าด้วยกันเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งการให้ภาพแรงกดดันหลายๆด้านที่มีต่อรัฐบาลกัมพูชาชุดปัจจุบันนี้แหละครับ เราก็จะมาดูกันว่าผู้เขียนเขาสังเกตเห็นอะไร เขาตีความยังไง แล้วก็นำเสนอจุดยืนของไทยในเรื่องนี้แบบไหน โดยอิงจากตัวบทความนี้เป็นหลักเลยนะครับ
ค่ะ ประเด็นแรกที่คอลัมน์นี้หยิบขึ้นมาก็ชวนให้เอ๊ะทันทีเลยนะคะ คือข้อสังเกตเกี่ยวกับภาพลักษณ์ของผู้นำคนปัจจุบันนายกฮุนมาเนต ลูกชายของอดีตผู้นำฮุนเซนนะคะ ผู้เขียนเขาชี้ไปที่เอ่อรูปลักษณ์ภายนอกเลยคือเรื่องผมอะค่ะ ที่บอกว่าหงอกขาวทั้งศีรษะเลย ทั้งที่อายุยังไม่ถึง ห้าสิบ ดีเลยนะคะ ซึ่งมันต่างจากภาพก่อนหน้านี้ไม่นานที่เรายังเห็นผมดำอยู่เลยทำไมผู้เขียนถึงเลือกเปิดประเด็นด้วยเรื่องแบบนี้ล่ะคะ ดูส่วนตัวนิดๆ
ครับ เป็นการเปิดเรื่องที่น่าสนใจนะครับ การที่ผู้เขียนเลือกใช้รายละเอียดทางกายภาพ อย่างเรื่องผมหงอกเนี่ย อาจจะมองได้ว่าเป็นการสร้างภาพ หรือใช้เป็นสัญลักษณ์ เพื่อจะสื่อถึงภาวะกดดัน ความเครียดอย่างหนัก ที่ผู้นำคนใหม่กำลังเจออยู่ตั้งแต่เริ่มเรื่องเลยครับ คอลัมน์เขาเชื่อมโยงเรื่องนี้โดยตรงเลยนะครับ กับภาระหนักในการจัดการปัญหา โดยเฉพาะเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือสแกมเมอร์ ซึ่งเขาอ้างว่าเป็นไปตามแรงกดดันจากเกาหลีใต้ด้วย แล้วก็รวมถึงความสัมพันธ์ที่ตึงเครียดกับไทย ที่คอลัมน์ระบุว่ามันเปลี่ยนไปหลังการเปลี่ยนรัฐบาลฝั่งไทย การใช้ภาพผมหงอกก็เลยเหมือนเป็นการปูพื้นไปสู่ปัญหาใหญ่ ๆ ที่กำลังจะพูดถึงต่อนะครับ ว่ามันหนักหนาสาหัสขนาดนั้นเลย ในมุมมองของผู้เขียนเขานะครับ
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ เป็นการใช้ภาพที่สื่อความหมายได้ชัดเจนมากๆ ในมุมของผู้เขียนนะคะ แล้วความเครียดที่ว่าเนี่ยค่ะ คอลัมน์เขาขยายความต่อไปยังไงบ้างคะ เห็นว่ามีพูดถึงแรงกดดันจากต่างประเทศด้วย
ใช่ครับ ประเด็นเรื่องความเครียดเนี่ยถูกขยายภาพให้ใหญ่ขึ้นอย่างมีนัยสำคัญเลย ด้วยสิ่งที่คอลัมน์ระบุว่าเป็นแรงกดดันจากระดับนานาชาติ โดยเฉพาะจากชาติตะวันตกนะครับ คอลัมน์อ้างถึงการดำเนินการของสหรัฐอเมริกา และก็อังกฤษที่มีการยึดทรัพย์สินมูลค่ามหาศาลเลย ถึง หมื่นห้าพัน ล้านเหรียญสหรัฐ ซึ่งทรัพย์สินพวกนี้ถูกเชื่อมโยงกับเครือข่ายของบุคคลคนหนึ่ง ชื่อนายเฉียนจื้อครับ บุคคลคนนี้เนี่ยผู้เขียนในคอลัมน์เรียกเขาว่าเป็นเหมือนเงาของฮุนเซนเลยทีเดียวครับ
โห คำว่าเงาของฮุนเซนนี่ดูจะมีความหมายแฝงเยอะเลยนะคะ แล้วข้อกล่าวหาที่มีต่อเครือข่ายนี้คืออะไรคะ ทำไมถึงนำไปสู่การยึดทรัพย์มูลค่ามหาศาลขนาดนั้นได้
ขบวนการค้ามนุษย์ครับ ซึ่งเขาอ้างว่าดำเนินการผ่านเครือข่ายธุรกิจที่หลากหลายมาก ทั้งอสังหาริมทรัพย์ แล้วก็สถาบันการเงินในกัมพูชา การคว่ำบาตรแล้วก็ยึดทรัพย์ในเฉินจื้อเนี่ยเลยถูกตีความในบทความนี้ว่า ไม่ใช่แค่เรื่องของคนคนเดียวแล้วล่ะ แต่มันส่งผลกระทบโดยตรงอย่างรุนแรงเลย ต่อโครงสร้างอำนาจแล้วก็เศรษฐกิจของกัมพูชาเอง คอลัมน์เขาวาดภาพว่าเหตุการณ์นี้ทำให้ภาพลักษณ์ของกัมพูชาในสายตาประชาคมโลก ยิ่งดูแย่ลงไปอีก ถูกมองว่าเป็นศูนย์กลางของอาชญากรรมข้ามชาติไปเลยครับ
ฟังดูเป็นสถานการณ์ที่หนักหน่วงมากเลยนะคะ ถ้าการคว่ำบาตรคนคนเดียวจะส่งผลกระทบได้ถึงระดับประเทศขนาดนั้น ตามที่คอลัมน์นี้มอง และผลกระทบที่เป็นรูปธรรมที่คอลัมน์กล่าวถึงมีอะไรบ้างคะ
คอลัมน์ชี้ไปที่ผลกระทบทางเศรษฐกิจที่เห็นได้ชัดเจนเลยครับ มีการพูดถึงธนาคารแห่งหนึ่งชื่อ Prince Bank ซึ่งคอลัมน์ระบุว่าเป็นของนายเฉินจื้อเนี่ยแหละครับ ว่ากำลังประสบกับภาวะที่คล้ายๆกับการล้มละลาย เนื่องจากมีรายงานว่าประชาชนเกิดความไม่มั่นใจ แล้วก็แห่ไปถอนเงิน หรือที่เราเรียกว่า bank run นะครับ
แบงค์รันเหรอคะ
ครับ ภาวะที่คนแห่ไปถอนเงินออกจากธนาคารเพราะความไม่มั่นใจอะนะครับ แต่นั่นก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับ
แค่เรื่องแบงค์รันก็น่ากังวลแล้วนะคะนั่น ยังมีผลกระทบด้านอื่นอีกเหรอคะ
ครับ คอลัมน์ยังคาดการณ์ต่อไปอีกถึงผลกระทบลูกโซ่ทางเศรษฐกิจที่อาจจะรุนแรงยิ่งกว่านั้นอีกนะครับ ในมุมมองของผู้เขียนเขานะฮะ เช่น ความเป็นไปได้ที่นักลงทุนต่างชาติจะสูญเสียความเชื่อมั่น แล้วก็อาจจะถอนการลงทุนออกจากกัมพูชา ซึ่งก็น่าจะนำไปสู่ปัญหาการว่างงานที่รุนแรงขึ้น สินค้าเกษตรที่เคยส่งออกหรือขายได้ ก็อาจจะเจอปัญหาราคาตกต่ำหรือขายไม่ได้ไปเลย และที่สำคัญคือสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็น ซึ่งกัมพูชาต้องพึ่งพาการนำเข้าจากไทยเป็นหลักเนี่ย ก็อาจเกิดภาวะขาดแคลน หากไทยใช้มาตรการปิดด่านชายแดนตามที่คอลัมน์เขาพูดถึง
อ๋อ ตรงจุดนี้เองที่คอลัมน์ใช้ภาษาที่ค่อนข้างจะเอ่อสะเทือนอารมณ์อย่างมากใช่ไหมคะ ที่เปรียบเทียบความอดอยากของประชาชน
ใช่ครับ ตรงนี้ผู้เขียนใช้ภาพเปรียบเทียบที่ต้องบอกว่ารุนแรง แล้วก็สื่อถึงความสิ้นหวังอย่างที่สุดเลย โดยเขียนทำนองว่าประชาชนทั่วไปอาจจะอดยากยากแค้น ถึงขั้นต้องจับหมามาหั่นกิน ในขณะที่ชนชั้นปกครองยังคงสุขสบายกินหมูหันอยู่ ซึ่งการเปรียบเทียบที่มันตัดกันอย่างรุนแรงแบบเนี้ยคอลัมนิสต์เขาใช้เพื่อจะชี้ให้เห็นถึงความเหลื่อมล้ำนะครับ แล้วก็คาดการณ์ว่าสถานการณ์แบบเนี้ยถ้ามันเกิดขึ้นจริง ตามที่เขาวิเคราะห์เนี่ยอาจจะกลายเป็นชนวนให้เกิดความไม่พอใจในหมู่ประชาชน แล้วก็นำไปสู่การลุกฮือต่อต้านระบอบฮุนเซนในที่สุดได้ ซึ่งก็เป็นการคาดการณ์ที่มองไปถึงจุดเปลี่ยนสำคัญทางการเมืองเลยทีเดียวครับ
โห เป็นการวาดภาพอนาคตที่ดูมืดมนมากเลยค่ะสำหรับฝ่ายผู้นำกัมพูชาตามมุมมองของคอลัมนิสต์นะคะ แล้วผู้เขียนเขามีภาพรวมของสถานการณ์ตอนนี้ยังไงบ้างคะ เหมือนกับว่ากัมพูชากำลังโดนรุมหลายด้านเลย
ถูกต้องครับ คอลัมนิสต์ใช้สำนวนเปรียบเทียบสถานการณ์ของกัมพูชาตอนนี้นะครับว่าเหมือนคางคกในหม้อต้ม คือค่อยๆ ถูกเพิ่มความร้อน ถูกกดดันจากรอบทิศทางอย่างช้าๆ แต่ว่าต่อเนื่อง ทั้งจากสหรัฐอเมริกา อังกฤษที่เข้ามาจัดการเรื่องการเงิน เครือข่ายอาชญากรรม เกาหลีใต้ที่กดดันเรื่องแก๊งสแกมเมอร์ แล้วก็ยังมีการอ้างถึงญี่ปุ่นด้วย ที่เข้ามามีบทบาทในการจัดการปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติในพื้นที่ แม้ว่าในคอลัมน์จะมีการตั้งข้อสังเกตเชิงเหน็บแนมไว้ด้วยนะครับว่าบางทีอาจจะมีการส่งซิก ให้คนร้ายตัวใหญ่ๆ หลบหนีไปได้ก่อน ที่ทางการจะเข้าไปตรวจค้นก็ตามที
การตั้งข้อสังเกตเรื่องส่งซิกนี่ก็น่าสนใจนะคะ เหมือนการบอกว่า แม้จะมีการดำเนินการ แต่ก็อาจจะไม่ใช่การจัดการที่เด็ดขาดจริงจังทั้งหมด อย่างนั้นหรือเปล่าคะ
อาจจะตีความอย่างนั้นได้ครับ มันเป็นการแสดงความไม่ไว้วางใจ หรือตั้งคำถามต่อความจริงใจในการแก้ปัญหาของฝ่ายกัมพูชาตามมุมมองของผู้เขียนเขานะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ถึงแม้จะมีข้อสังเกตนี้แทรกอยู่ แต่ภาพรวมใหญ่ที่คอลัมน์ต้องการจะสื่อ ก็ยังคงชัดเจน นั่นก็คือแรงกดดันจากนานาชาติต่อรัฐบาลกัมพูชานั้นมีอยู่จริง แล้วก็กำลังหนักหน่วงมากขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามครับ
ค่ะ นอกจากแรงกดดันทางเศรษฐกิจ แล้วก็จากนานาชาติที่ว่ามาแล้วนะคะ คอลัมน์นี้ยังให้น้ำหนักกับเรื่องความตึงเครียดบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาด้วยใช่ไหมคะ เรื่องนี้เป็นอีกประเด็นที่ดูเหมือนจะร้อนแรงไม่แพ้กันเลย
ใช่เลยครับ ประเด็นชายแดนเป็นอีกแกนหลักของบทความนี้เลยครับ คอลัมน์อ้างถึงคำกล่าวของโฆษกรัฐบาลกัมพูชาคนหนึ่ง ชื่อนายทิพย์เพนโบนา ที่ออกมากล่าวหาว่าฝ่ายไทยเนี่ยเป็นฝ่ายบุกรุกเข้าไปในพื้นที่ที่กัมพูชาเขาอ้างว่าเป็นพื้นที่ทับซ้อน เช่น บริเวณบ้านหนองย่าแก้ว และก็บ้านหนองจาน แต่ในขณะเดียวกันโฆษกคนดังกล่าวก็อ้างว่าฝ่ายกัมพูชาเองได้ใช้ความอดทนอดกลั้น แล้วก็ยับยั้งชั่งใจอย่างถึงที่สุด เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้เกิดการปะทะกัน
อืม ฟังดูเหมือนการกล่าวโทษไทย แต่ก็พยายามแสดงท่าทีว่าไม่อยากให้เรื่องบานปลายนะคะ แล้วในมุมมองของคอลัมนิสต์เปลวสีเงินล่ะคะ เขามองท่าทีนี้ของกัมพูชาอย่างไร เห็นด้วยไหมคะ
ไม่เลยครับ มุมมองของคอลัมนิสต์เปลวสีเงินที่ปรากฏในบทความนี้เนี่ยแตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงเลย แล้วก็ใช้ภาษาที่ต้องบอกว่าแข็งกร้าวท้าทายอย่างมากครับ มีการเขียนในทำนองว่า ถ้ากัมพูชาคิดว่าไทยรุกล้ำแล้วอยากจะปะทะก็ให้ลองดูเลย ซึ่งเป็นการแสดงจุดยืนที่ไม่เกรงกลัวเลย นอกจากนี้คอลัมน์ยังชี้ว่าในทางกลับกันเนี่ยฝ่ายไทยต่างหากโดยเฉพาะภายใต้รัฐบาลชุดปัจจุบันที่มีคุณอนุทินชาญวีรกูลเป็นนายกรัฐมนตรี ตามข้อมูลที่คอลัมน์ระบุนะครับ ได้ดำเนินมาตรการอย่างแข็งขันและก็จริงจัง ในการปกป้องอธิปไตยและก็ทวงคืนพื้นที่ที่คอลัมน์มองว่าถูกฝ่ายกัมพูชารุกล้ำเข้ามานะครับ
การทวงคืนพื้นที่ที่ว่านี่คอลัมน์ระบุขอบเขตไว้ชัดเจนแค่ไหนคะ
ค่อนข้างชัดเจนครับ คอลัมน์ระบุว่าการดำเนินการของฝ่ายไทยเนี่ยครอบคลุมพื้นที่ชายแดนในหลายจุดเลย ทั้งในความรับผิดชอบของกองทัพภาคที่หนึ่งซึ่งดูแลพื้นที่อย่างจังหวัดสระแก้ว กองทัพภาคที่สองที่ดูแลพื้นที่อีสานใต้หลายจังหวัดที่ติดชายแดน แล้วก็รวมถึงพื้นที่ทางทะเลในความรับผิดชอบของกองทัพเรือ บริเวณจังหวัดจันทบุรีและก็ตราดด้วยครับ การระบุหน่วยงานแล้วก็พื้นที่ค่อนข้างจำเพาะเจาะจงแบบนี้ ก็เพื่อจะเน้นย้ำว่าฝ่ายไทยเอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้มาก ตามทัศนะของผู้เขียนเขา
อ๋อ แสดงว่าในมุมมองของคอลัมน์นี้ฝ่ายไทยไม่ได้อยู่ในสถานะตั้งรับ แต่เป็นฝ่ายรุกในเชิงนโยบาย แล้วก็การปฏิบัติเพื่อรักษาเขตแดนเลยนะคะ แล้วมีประเด็นไหนที่ตอกย้ำจุดยืนนี้ของไทยให้ชัดเจนยิ่งขึ้นไปอีกไหมคะ
ไทยในการเจรจาครับ คอลัมน์ระบุว่าประเทศไทยได้กำหนดเงื่อนไขที่ชัดเจน สี่ ข้อสำหรับการพูดคุยหรือเจรจาใด ๆ ก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นในกรอบคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมหรือ เจ บี ซี คณะกรรมการชายแดนทั่วไปหรือ จี บี ซี หรือคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคหรือ อาร์ บี ซี รวมถึงการพิจารณาเรื่องการเปิดด่านชายแดนต่างๆ ด้วยครับ
เงื่อนไข สี่ ข้อที่ว่านี้ คอลัมน์ได้ลงรายละเอียดไหมคะว่ามีอะไรบ้าง
ในบทความที่เรากำลังคุยกันอยู่นี้นะครับ ไม่ได้ลงรายละเอียดว่าเงื่อนไขทั้ง สี่ ข้อคืออะไรบ้างครับ แต่ประเด็นสำคัญที่ผู้เขียนเขาเน้นคือ ท่าทีของไทยที่แข็งกร้าวมาก โดยระบุว่าไทยจะไม่เข้าร่วมโต๊ะเจรจาหรือพูดคุยใดๆทั้งสิ้น หากฝ่ายกัมพูชาไม่จัดทำแล้วก็ส่งแผนปฏิบัติการหรือ Action Plan ตามเงื่อนไขทั้ง สี่ ข้อนี้มาให้ฝ่ายไทยพิจารณาแล้วก็เห็นชอบก่อน เปรียบเสมือนเป็นการบ้านเลยครับที่กัมพูชาต้องทำส่งให้ไทยตรวจก่อน ถึงจะเริ่มคุยกันได้
โหฟงเป็นจุดยืนจุดถึงนอร์เวย์มาค่ะ เหมือนกับว่าไทยเป็นฝ่ายคุมเกมกำหนดกติกาการเจรจาทั้งหมดเลยในมุมมองนี้ แล้วคอลัมน์มองว่าจุดยืนนี้จะมั่นคงแค่ไหนคะ ถ้ามีแรงกดดันจากภายนอกเข้ามาแทรกแซง
นี่เป็นอีกจุดที่น่าสนใจครับ ผู้เขียนแสดงความเชื่อมั่นอย่างสูงเลยในจุดยืนนี้ของไทย โดยยืนยันว่าท่าทีนี้จะแข็งแกร่ง ไม่เปลี่ยนแปลง แม้ว่าจะต้องเผชิญกับแรงกดดันจากภายนอก หรือแม้กระทั่งในสถานการณ์สมมุติ ที่อาจจะมีประเทศมหาอำนาจพยายามเข้ามาเป็นตัวกลางไกล่เกลี่ยก็ตาม ในคอลัมน์มีการยกตัวอย่างถึงการประชุมเอเปกที่กำลังจะมีขึ้นที่เกาหลีใต้ หรือแม้แต่ความเป็นไปได้ที่อดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐ อาจจะกลับมามีบทบาทแล้วก็เข้ามาเกี่ยวข้องในอนาคตด้วยครับ
แล้วคอลัมน์มองว่าไทยจะตอบสนองยังไงคะ ถ้าสถานการณ์สมมุติเหล่านั้นเกิดขึ้นจริง
ผู้เขียนใช้ภาษาที่ชัดเจนแล้วก็เด็ดขาดมากครับ แสดงความเชื่อมั่นในเอกราชแล้วก็ศักดิ์ศรีของประเทศไทย โดยเขียนในทำนองว่า เมินซะเถอะชาตินี้ที่ไทยต้องไปอ่อนข้อ หรือทำตามความต้องการของมหาอำนาจในเรื่องนี้ คือยืนยันหนักแน่นเลยว่า เงื่อนไขสี่ข้อต้องมาก่อนเสมอ ไม่ว่าสถานการณ์ภายนอกจะเป็นอย่างไรก็ตาม การฟื้นฟูความสัมพันธ์หรือการสร้างสันติภาพที่แท้จริงตามแนวชายแดน จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเงื่อนไขเหล่านี้ ได้รับการตอบสนองจากฝ่ายกัมพูชาก่อนเท่านั้นครับ
ฟังดูแล้ว คอลัมน์เปลวสีเงินชิ้นนี้ วาดภาพสถานการณ์ที่เรียกว่าเข้าขั้นวิกฤตเลยทีเดียวนะคะสำหรับผู้นำกัมพูชา ทั้งฮุนเซน ผู้พ่อ แล้วก็ฮุนมาเน็ตผู้ลูก ใช่ไหมคะ เหมือนกำลังเผชิญมรสุมรอบด้านเลย
ถูกต้องครับ บทสรุปของคอลัมน์นี้มองว่าสถานการณ์ของตระกูลฮุนกำลังสั่นคลอนอย่างหนักเลย แล้วก็ใช้คำเปรียบเปรยที่ค่อนข้างแรงว่าอาจจะถึงคราวล่องจุน ซึ่งเป็นสำนวนที่หมายถึงการสิ้นสุด การจบสิ้น หรืออาจจะตีความไปถึงการสิ้นสุดอำนาจได้เลยทีเดียวครับ โดยมองว่าสาเหตุมาจากปัจจัยสองด้านหลักๆ เลย คือแรงกดดันจากภายในประเทศ ที่ผู้เขียนคาดการณ์ว่าประชาชนอาจจะต้องเผชิญกับความอดอยาก ยากลำบากทางเศรษฐกิจอย่างแสนสาหัส แล้วก็แรงกดดันจากภายนอก หรือจากนานาชาติ ที่รุมเข้ามาจัดการปัญหาต่างๆ ในกัมพูชา ซึ่งผู้เขียนเปรียบเปรยว่าเป็นเหมือนการโดนสหบาทา หรือการถูกรุมทำร้ายจากหลายฝ่ายพร้อมๆกันครับ
ค่ะ นอกเหนือเนื้อหาที่วิเคราะห์สถานการณ์แล้วนะคะ สิ่งที่โดดเด่นควบคู่กันไปตลอดทั้งบทความ ก็คือน้ำเสียงแล้วก็มุมมองของผู้เขียนเอง ที่ดูจะแข็งกร้าว แล้วก็มีความเป็นชาตินิยมสูงมากเลยค่ะ
ใช่ครับ นั่นเป็นลักษณะเด่นที่ชัดเจนมากของคอลัมน์นี้เลย มีการเน้นย้ำถึงความเข้มแข็ง จุดยืนที่เหนือกว่า แล้วก็ความถูกต้องของฝ่ายไทยอยู่ตลอด ปฏิเสธการเปรียบเทียบใด ๆ ที่อาจจะทำให้ภาพลักษณ์ของประเทศไทยดูด้อยค่าลงไป แล้วก็วางตำแหน่งให้ไทยอยู่ในสถานะที่ต้องเป็นฝ่ายกำหนดเงื่อนไขให้กัมพูชาปฏิบัติตามแต่เพียงฝ่ายเดียว ซึ่งทัศนะนี้สะท้อนออกมาอย่างชัดเจน ผ่านการเลือกใช้ภาษาแล้วก็สำนวนที่รุนแรงในหลาย ๆ จุดของบทความครับ
อย่างเช่น ประโยคที่เกี่ยวกับเรื่องการปิดด่านชายแดนใช่ไหมคะ ที่ดูจะแสดงความรู้สึกนี้อย่างชัดเจนที่สุด
ใช่ครับ และในส่วนที่เกี่ยวกับจุดยืนของไทยเรื่องการปิดด่านชายแดนเนี่ย คอลัมน์นี้ใช้ถ้อยคำที่แสดงความแข็งกร้าวอย่างที่สุดเลย ซึ่งเราขอนำเสนอตามที่ปรากฏในต้นฉบับนะครับ โดยระบุในทำนองว่า ไทยจะยืนหยัดในเงื่อนไขแล้วก็ปิดด่านจนกว่าจะคลานมากราบตีน ซึ่งตรงนี้ต้องขอย้ำอีกครั้งนะครับว่า นี่เป็นการนำเสนอถ้อยคำแล้วก็ทัศนะที่ปรากฏตามแหล่งข้อมูล คือคอลัมน์เปลวสีเงินโดยตรง ไม่ใช่ความเห็นของเรานะครับ การเลือกใช้ภาษาที่รุนแรงระดับนี้ สะท้อนให้เห็นถึงมุมมองที่แข็งกร้าวแล้วก็ไม่ประนีประนอมของผู้เขียนที่มีต่อประเด็นนี้อย่างยิ่งเลยครับ
ค่ะ ชัดเจนค่ะว่าเป็นการนำเสนอตามแหล่งข้อมูลนะคะ ซึ่งก็ทำให้เราเห็นภาพรวมจากคอลัมน์นี้ว่า ผู้เขียนมองสถานการณ์ในกัมพูชาว่ากำลังเผชิญแรงกดดันหนักหน่วงรอบด้านจริง ๆ ทั้งจากปัญหาเศรษฐกิจภายในประเทศที่อาจบานปลาย แล้วก็แรงบีบคั้นจากนานาชาติในประเด็นอาชญากรรมต่างๆ ควบคู่ไปกับความสัมพันธ์ที่ตึงเครียดกับไทย ซึ่งในมุมมองของผู้เขียน คอลัมน์นี้มองว่าฝ่ายไทยกำลังเป็นฝ่ายคุมเกม ด้วยจุดยืนที่ชัดเจน แล้วก็เงื่อนไข สี่ ข้อที่ไม่ยอมถอยเลย
ถูกต้องครับ ภาพรวมที่ได้จากการสำรวจเนื้อหาในคอลัมน์นี้ก็คือ สถานการณ์ที่เต็มไปด้วยความตึงเครียด แรงกดดัน และก็มุมมองที่ค่อนข้างจะสุดขั้วจากฝั่งผู้เขียนนะครับ ซึ่งก็ให้ภาพด้านหนึ่งของความสัมพันธ์ไทยกัมพูชา และก็สถานการณ์ภายในกัมพูชาที่น่าติดตามต่อไปครับ
ค่ะ เมื่อเราได้สำรวจมุมมองที่เข้มข้นจากคอลัมน์เปลวสีเงินชิ้นนี้แล้ว ก็น่าจะทำให้เกิดคำถามหรือประเด็นให้ขบคิดตามมาได้เหมือนกันนะคะ
แน่นอนครับ ประเด็นหนึ่งที่น่าขุบคิดต่อยอดจากเนื้อหาที่เราคุยกันไปนะครับ ก็คือ หากสถานการณ์ดำเนินไปในทิศทางที่บทความนี้วิเคราะห์ไว้จริง ๆ เนี่ย แรงกดดันที่รุนแรงทั้งจากภายในประเทศที่เกี่ยวกับปากท้องประชาชน และก็จากภายนอกประเทศที่เกี่ยวกับปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติ แรงกดดันจากมหาอำนาจต่างๆ มันจะส่งผลกระทบต่อเสถียรภาพทางการเมืองของกัมพูชาเอง และก็สมดุลอำนาจในภาพรวมของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในระยะยาวอย่างไรบ้าง หรืออีกคำถามที่น่าสนใจก็คือ ปฏิสัมพันธ์ระหว่างความท้าทายทางเศรษฐกิจที่ประชาชนอาจต้องเผชิญ กับกลไกการควบคุมทางการเมืองที่เข้มแข็งของรัฐบาลกัมพูชา มันจะปรับเปลี่ยนหรือพัฒนาไปในทิศทางใด ภายใต้สภาวะกดดันรอบด้านแบบนี้ นี่ก็เป็นคำถามสำคัญที่เราคงต้องเฝ้าติดตามความเคลื่อนไหว และก็ข้อมูลจากแหล่งอื่นๆ ประกอบกันต่อไปครับ เพื่อให้ได้ภาพที่สมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะครับ